สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Master O ในรายวิชาวิทยาการคำนวณหรือว่ารายวิชาคอมพิวเตอร์สำหรับน้องอนุบาล เดี๋ยววันนี้ Master นะครับจะมาแนะนำโปรแกรม Paint นะครับเป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการนะครับวาดรูป เดี๋ยว Master จะพูดทั้งในตัวที่อยู่บนคอมพิวเตอร์ และก็ตัวที่อยู่ออนไลน์ นะครับเราสามารถวาดรูปได้ทั้งในคอมพิวเตอร์ แล้วก็ในเว็บไซต์แบบออนไลน์ โดยที่ไม่ต้องติดตั้งโปรแกรม ไปดูกันเลยนะครับ
Okay.
ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวมาสเตอร์จะไปเปิดนะครับในตัวของ Windows ให้ดูก่อน โดยไปที่ปุ่ม Start มาสเตอร์จะ search นะครับคำว่า Paint P A I N T จากนั้นนะครับใน Windows เนี่ยจะมี Paint อยู่ 2 แบบด้วยกันนะครับ ก็คือ Paint ธรรมดานะครับ ที่เราใช้งานกันทั่วไปกับ Paint 3D เดี๋ยวมาสเตอร์จะสอนในตัวของ Paint นะครับ Paint ธรรมดาก่อน ตัวนี้จะเป็นตัวปกตินะครับที่ใช้งานกับ Windows นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับปุ่มคำสั่งต่างๆกัน ส่วนแรกนะครับที่มาสเตอร์จะพูดถึงจะเป็นด้านบนนะครับเมนูบาร์ ก็จะมีไฟล์นะครับ Home แล้วก็ View ด้านบนสุดนะครับตัวนี้จะเป็น Title Bar นะครับ ชื่อจะถูกเปลี่ยนไปตามที่เราตั้ง เดี๋ยวมาดูคำสั่งเบื้องต้นกันนะครับ ก่อนอื่นเลยที่เมนูไฟล์นะครับเมนูไฟล์ คำสั่งที่1นะครับ new new ก็คือการสร้างชิ้นงานใหม่ open นะครับก็คือเปิดชิ้นงานเก่าหรือชิ้นงานเดิมขึ้นมา save as นะครับเป็นการบันทึกงานใหม่ print นะครับเป็นคำสั่งที่ใช้ในการ print ออกมาหรือว่าพิมพ์ออกมาทางเครื่อง print นั่นเอง ต่อมานะครับเมนู home เมนู home จะรวมคำสั่งต่างๆ ที่ใช้ในการวาดภาพและก็การลงสี ส่วนแรกนะครับ Clipboard Clipboard จะเกี่ยวกับการ Copy Cut นะครับ แล้วก็วาง Image นะครับ เกี่ยวกับการ selection นะครับ การเลือกรูปภาพ ปรับขนาดนะครับ หมุนรูปภาพ Tool นะครับ ก็คือเครื่องมือนะครับ มีดินสอถังสีนะครับตัวอักษรยางลบนะครับ การดูดสีหรือแว่นขยาย Shape นะครับ Shape เป็นรูปทรงนะครับ ที่ใช้ในการวาดรูปต่างๆ ไซส์นะครับจะเป็นขนาดของเส้น Color จะเป็นสีนะครับที่ใช้ในการวาดแล้วก็ระบายลงไป อันนี้จะเป็นหน้าตาของโปรแกรม Paint แบบคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับในส่วนของ on web กันบ้าง มาสเตอร์จะเข้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับ จากนั้นนะครับในตัวของเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยจะมีตัวออนไลน์อยู่นะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องลงโปรแกรมหรือมีคอมพิวเตอร์ สามารถใช้ได้ทั้ง iPad นะครับแท็บเล็ตหรือสมาร์ทโฟน มาสเตอร์จะพิมพ์นะครับ jspaint.app ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวเว็บไซต์นะครับแอปพลิเคชันที่ใช้ในการวาดรูป จะเป็นเวอร์ชันเก่านะครับ แต่ก็สามารถใช้วาดรูปได้เหมือนกัน มาดูกันนะครับ เมนูไฟล์มีเหมือนกันนะครับ New สร้างชิ้นงานใหม่ Open นะครับ เปิดชิ้นงาน Save บันทึกภาพ Save As บันทึกเป็นภาพใหม่นะครับ และสามารถโหลดนะครับมาจาก URL นะครับ โหลดรูปภาพมาจาก URL ได้ด้วย โอเคนะครับ ต่อมานะครับคำสั่งวาดรูปเนี่ยจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ จะอยู่ด้านซ้ายมือ ซึ่งนะครับก็จะมีการทำ selection นะครับ ยางลบ ถังสี ดูดสี แว่นขยาย ดินสอนะครับ brush นะครับตอนนี้จะวาดรูปในลักษณะของพู่กัน ตัวนี้จะเป็น air brush นะครับ เหมือนกับการพ่นสี ตัว A นะครับจะเป็นแท็กเขียนข้อความ เส้นตรง เส้นโค้ง สี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยม รูปอิสระ วงกลมนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นรูปทรงแล้วก็เครื่องมือในการวาดรูป ส่วนด้านล่างนะครับจะเป็นสีนะครับ จะเป็นสีที่ใช้ในการระบายสีหรือว่าเส้นของสีนั่นเอง เดี๋ยวมาสเตอร์จะสอนนะครับ ในตัวของออนไลน์นะครับ เพื่อที่จะให้ลูกๆเนี่ยสามารถได้ฝึกทำกันได้ทุกคน เดี๋ยวมาสเตอร์จะใช้นะครับเส้นตรงเด็กๆดูนะ เส้นตรงเนี่ยเส้นที่1นะครับเส้นที่ 1 อันนี้เป็นเส้นแบบเล็กๆนะครับ ถ้ามาสเตอร์เปลี่ยนขนาดนะครับ เป็นแบบที่ 2 เดี๋ยวเรามาดูกันเห็นไหมครับว่าเส้นจะหนาขึ้นนะครับ ถ้ามาสเตอร์ใช้เป็นเส้นที่3เนี่ยมันก็จะหนาขึ้นไปอีกนะครับ จะหนาขึ้นไปอีก แล้วมาสเตอร์บอกว่าเอ้ยมาสเตอร์อยากจะลบทำยังไงดี ใช้ยางลบไหมครับยางลบก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าจะนานหน่อยนะครับในการลบหมูกว่าจะหมดใช่ไหมลูก มาสเตอร์จะมีคำสั่งในการย้อนกลับการทำงาน โดยไปที่ edit undo นะครับedit undo edit undo นะครับ edit undo เพื่อที่จะย้อนกลับการทำงาน หรือนะครับง่ายๆอีกวิธีหนึ่งไปที่ไฟล์นะครับ new discard นะครับ เพื่อที่จะสร้างชิ้นงานใหม่ เหมือนกันนะครับในตัวของ Paint on PC นะครับ ถ้าจะย้อนกลับเมนูจะอยู่ด้านบนนะครับ เป็นสัญลักษณ์ลูกศรนะครับ undo เห็นไหมครับ ง่ายๆ เดี๋ยวมาสเตอร์จะวาดให้ดูทั้ง 2 แบบนะครับ วาดให้ดูทั้ง 2 แบบ เดี๋ยวมาสเตอร์จะใช้รูปทรงนะครับ สี่เหลี่ยม รูปทรงสี่เหลี่ยม มาสเตอร์ก็จะวาดนะครับ วาดลงมาแบบนี้นะครับ มาสเตอร์จะใช้แค่สี่เหลี่ยมนะครับวันนี้ แล้วมาสเตอร์นะครับก็จะทำแบบนี้นะครับ ทำเป็นช่องนะครับแบบนี้ เดี๋ยวเด็กๆก็จะเห็นว่าเอ๊ะคุ้นๆจังเลยมาสเตอร์ ใครเริ่มจะคุ้นๆบ้างแล้วเอ่ย นะครับอันนี้เด็กๆลองไปวาดได้นะครับมาสเตอร์ใช้แค่รูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับรูปทรงสี่เหลี่ยม ซึ่งก็คือเป็นคอนโดหรือว่าตึกนั่นเองนะครับเราก็สามารถลงสีโดยไปที่ถังสีนะครับแล้วก็เลือกสีที่ต้องการใส่ลงไป เด็กๆเลือกสีอื่นก็ได้นะครับ ตึกสีเทาเห็นไหมครับแบบง่ายๆอันนี้จะเป็นแบบง่ายๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในตัวของเว็บไซต์กันบ้าง ตัวนี้จะเป็นในเว็บไซต์นะครับเราก็จะมีสี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมเหมือนกันเลย เหมือนกันครับวาดภาพคลิกค้างลากลงมา เห็นไหมครับ วาดง่ายๆนะครับวาดง่ายๆ มาสเตอร์ก็จะวาดเป็นสี่เหลี่ยมใจเย็นๆนะครับใจเย็น โอ้ยทำผิดครับทำผิดทำยังไงดีเอ่ยจำได้ไหมครับลูกไปที่ edit นะครับ edit แล้วก็ undo มาสเตอร์ก็จะวาดต่อไป นะครับวาดต่อไป ปึ๊บ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับตอนนี้มาสเตอร์ ก็จะวาดเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เห็นไหมครับว่ามาสเตอร์ใช้แค่สี่เหลี่ยมในการวาด โอเคจากนั้นนะครับใส่สีให้ดูที่สัญลักษณ์ถังสีนะครับด้านล่างนะครับมาเลือกสีด้านล่าง มาสเตอร์ใช้สีเทานะครับส่วน คราวนี้มาสเตอร์จะเปลี่ยนบ้างนะครับหน้าต่างเป็นสีฟ้า โอเคนะครับประมาณนี้เนาะ เด็กๆก็ลองเอาไปวาดกันดูนะครับว่าสามารถทำได้หรือเปล่าโดยนะครับใช้แค่รูปทรงสี่เหลี่ยมในการวาดรูป เดี๋ยวมาสเตอร์นะครับจะทิ้งลิงก์นะครับเอาไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับเผื่อว่าลูกๆจะลองเข้าไปฝึกนะครับฝึกวาด เดี๋ยวนะครับไปทำใบงานกันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นใบงานที่ 11 นะครับโปรแกรม paint ซึ่งนะครับ ที่มาสเตอร์จะให้ทำเนี่ยก็คือให้เราจับคู่นะครับจับคู่ ความหมายให้ถูกต้องนะครับโดยคำสั่ง new เนี่ยจะคู่กับคำว่าอะไร ให้นักเรียนนะครับใช้สีหรือดินสอนะครับในการลากเส้นนะครับลากเส้นให้ตรงกับความหมาย Open นะครับใช้ทำอะไร Save ใช้ทำอะไร Save As ใช้ทำอะไร ถ้าจำไม่ได้นะครับให้ย้อนกลับไปดูที่ต้นคลิปนะครับเพราะว่ามาสเตอร์ได้สอนเอาไว้แล้วนะครับและพบกันใหม่นะครับในสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องอะไร โปรดติดตามนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ
ตอนตามหาพี่สปีกเกอร์ เฮ้ยพี่สปีกเกอร์อยู่ที่ไหนล่ะครับเนี่ยพี่สปีกเกอร์อยู่ไหนครับ เออนั่นมัน เฮ้ยพี่สปีกเกอร์นี่นา
แบ่งปันช่วยพี่ด้วย
พี่สปีกเกอร์รอสักครู่นะครับ
ขอบใจมากนะจ๊ะแบ่งปัน
ไม่เป็นไรครับพี่สปีกเกอร์
พี่สปีกเกอร์สลบไปตั้งนานไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เฮ้ยแย่แล้วครับตอนนี้เจ้าไวรัสปรากฏตัวอยู่บนหน้าจอของพี่มอนิเตอร์แต่แบ่งปันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอ่ะพี่สปีกเกอร์ช่วยแบ่งปันทีนะครับ
งั้นรีบไปหาพี่มอนิเตอร์กันเถอะจ้า
ครับพี่สปีกเกอร์ตามผมมาเลยนะครับ นี่ไงครับพี่สปีกเกอร์
เอาล่ะแบ่งปันรีบกดปุ่ม power ของพี่สปีกเกอร์เร็วเข้าสิก่อนที่เจ้าไวรัสจะหายตัวไป
ครับพี่สปีกเกอร์
เจ้าไม่มีทางทำอะไรข้าได้หรอกว้าฮ่าฮ่าเมืองนี้จะต้องเป็นของข้าว้าฮ่าฮ่าฮ่า อ๋อเกือบลืมไปตอนนี้ข้าได้จับตัวประกันที่สำคัญที่สุดถ้าไม่มีเจ้านี่ก็จะอยู่มิได้ว้าฮ่าฮ่าฮ่าไปจริงๆล่ะนะ bye bye บุยบุย
Speaker ก็คืออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ชนิดหนึ่งที่สามารถทำให้เด็กๆได้ยินเสียงได้นั่นเอง